สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คราวนี้นะจ๊ะก็ถึงคิวของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะ สามารถติดต่อได้นะจ๊ะโดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะในทุกๆกำลังใจแรงใจที่มีให้แก่กันนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญคุณอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เราเข้าเรื่องของเรากันเลยนะจ๊ะ ในเรื่องของการงานนะคะด้วยดวงดาวของการเดินโยกย้ายของการงาน ดาวสุภเคราะห์ใหญ่ๆเดินส่งมุมที่ดีให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุธศุกร์อาทิตย์นะคะ เดินนำหน้าดาวพฤหัสบดีค่ะ ซึ่งเป็นดาวกัมมะการงานนะคะของชาวมีนค่ะ พาสภาพรวมนะคะ การงานยังดำเนินไปได้ตามทิศทางที่ควรจะเป็นนะคะ ไม่ว่าคุณประกอบสัมมาอาชีพอะไรหรือทำอะไรอยู่ ช่วงนี้ถือว่ายังเป็นไปในพลังงานโดยรวมถือว่ายังเอาตัวรอดได้เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ เพราะว่าดาวค่อนข้างจะมีพลังนะคะ ถือว่ายังคุ้มกันดวงชะตาของท่านได้อยู่นะคะ ทีนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ คุณเองมีพลังงานของมฤตยูกับเกตนะคะทำมุมฉากเบียนกับดาวพฤหัสค่ะ ดังนั้นช่วงนี้เองการงานนะอาจจะมีอุปสรรคมาบ้าง มีบททดสอบเข้ามาบ้างนะคะ หรือหลายท่านหลายคนอาจจะมีจุดเปลี่ยนอะไรในเรื่องราวของการงานเข้ามานะคะ ก็ขอให้ทุกอย่างนะคะ รับมือด้วยสตินะคะ ทุกอย่างคุณจะสามารถจัดสรรไปได้นะ จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีรอคุณอยู่ค่ะ เพราะคุณยังมีพลังงานดาวที่ดีคุ้มกันดวงคุณอยู่ด้วยนะคะ ช่วงนี้เองเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยค่ะยังได้โคจรไปอยู่ตำแหน่งอุดด้วยกลุ่มลัคนานะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ ก็จะส่งผลให้คุณเองมีความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ ได้รับแรงสนับสนุนจากผู้คนนะคะ อุปถัมภ์เนี่ยดีขึ้นนะ อาจจะมีดวงเดินทางนะทั้งใกล้และไกล หรืออาจจะมีดวงโยกย้ายอะไรก็ได้ในช่วงจังหวะเวลานี้ แต่ถือสิ่งที่จะเป็นไปจะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ แล้วก็แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ คือระวังเรื่องการถูกอิจฉาริษยาจากผู้คนค่ะ มีพลังของความอิจฉาทางลับนะคะ หรือมีศัตรูทางลับนะคะ หรือมีคนที่อาจจะหมั่นไส้คุณอยู่ในช่วงจังหวะเวลานี้ เพราะเริ่มเห็นว่าคุณเริ่มจะมีทิศทางที่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ หรือว่ามีบททดสอบอะไรเข้ามาในเรื่องราวของการงานนะ ขอให้ใจเย็นๆหรือเรื่องราวของชีวิต คุณยังรับมือไปได้ค่ะ หรือช่วงนี้เองคุณรู้สึกว่ากว่าคุณจะได้อะไรมา อาจจะต้องวิ่งเต้นนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยไฟหน่อยสู้หน่อยด้วยตัวของคุณเองนะ แต่คุณจะได้สิ่งนั้นมาค่ะ การงานนะคะต้องด้วยพลังที่บอกนะคะทั้งราหูและเกตนะ ช่วงนี้เองเนี่ยที่มาเบียนกับดาวของคุณนะคะช่วงนี้เองต้องบอกว่าให้ระวังการสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเราผู้ที่มี power เหนือกว่าเรานะคะช่วงนี้เองคุณอาจจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆนะคะแล้วก็ บางท่านบางคนอาจจะรู้สึกทำไมช่วงนี้เจ้านายหมางเมินผู้ใหญ่ไม่เห็นคุณค่านะคะหรือว่ามีปัญหาจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บหรือมีปัญหาอะไรที่ไม่ลงรอยกับผู้ใหญ่ได้เพราะเป็นการเดินของดวงดาวแบบนี้ดังนั้นเมื่อเรารู้ดวงก่อนนะคะให้เราตั้งมั่นด้วยสติค่ะและรับมือด้วยปัญญานะคะดังนั้นการเดินของดวงดาวแบบนี้ก็คือช่วงนี้ต้องใจเย็นนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนจะพูดจะเจรจาอะไรก็ให้คิดก่อนมากๆจะดีที่สุดนะคะหรือว่าให้พยายาม balance อารมณ์สมดุลตัวเองนะแบบว่าน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าให้ยึดสโลแกนแบบที่เก๋จะพูดบ่อยๆเสมอเลยนะคะว่าถ้าการเดินของดวงดาวแบบนี้ก็แบบได้ครับนายสบายครับผมไปก่อนคุณจะปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเลยค่ะช่วงนี้นะคะจะพูดหรือจะคุยกับใครนะคะโดยเฉพาะเรามีข้อมูลทางลับอะไรยังไงเนี่ยก็หรือว่ามีดีอะไรช่วงนี้เราได้อะไรมาแบบดีๆหรือว่ามีโปรเจกต์งานอะไรใหม่หรือมีจังหวะดีในเรื่องราวของความก้าวหน้าของชีวิตอะไรช่วงนี้ต้องห้ามพูดเยอะห้ามคุยเยอะนะคะเพราะอาจจะส่งผลร้ายมาให้คุณได้หรือคุณเองอาจจะโดนปาดหน้าเค้กเรื่องงานไปช่วงนี้ได้เช่นเดียวกันดังนั้นช่วงนี้มีอะไรต้องแบบกินเงียบๆนะคะจะดีที่สุดหรือรู้เงียบๆรู้กับตัวเองอย่าโชว์ออฟอย่าออกสื่อเยอะนะคะอย่าพูดล่อเป้าให้คนหมั่นไส้ค่ะนะเราจะได้พลิกผันลีลาการใช้ชีวิตในช่วงของการเดินของดวงดาวแบบนี้นะคะคือทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ดีอาจจะเหมือนแต่มันจะมีแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอุปสรรคมาทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดที่ต้องต้องควบคุมในเรื่องราวของอารมณ์ของตัวเองค่ะ ช่วงนี้ใครมีธุรกิจกิจการการงานอะไรนะคะยังสามารถดำเนินไปได้นะคะแต่ว่า คุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้เดือนนี้ต้องขยันนิดนึงมีนาคมเนี่ยยิ่งขยันมากยิ่งได้มากค่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการเงินนะจ๊ะการเงินเนี่ยนะคะ ครึ่งเดือนแรกชาวมีนอาจจะรู้สึกอึดอัดหน่อยในเรื่องราวของการเงินนะคะแต่พอครึ่งเดือนหลังค่ะคุณไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเพราะคุณจะมีดาวศุกร์นะคะโคจรไปอยู่ตำแหน่งอุดนะคะทับลัคนาราศีมีนค่ะซึ่งพ้นส่งผลในเรื่องภพกดุมภะการเงินกันทีเดียวนะทำให้การเงินของคุณมีสภาพคล่องตัวมากขึ้นเลยนะคะแล้วก็ จะอยากจะคิดริเริ่มทำอะไรในเรื่องราวของการเงินนะคะหรือผลประโยชน์อะไรช่วงนี้จะได้รับการตอบสนองเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะมีคนสนับสนุนช่วยเหลือนะคะอยากจะทำอะไรในเรื่องของเงินเนี่ยไปครึ่งเดือนหลังเลยนะคะโดยเฉพาะอาจจะได้เพศตรงข้ามนะคะโดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามจะมาช่วยเหลือคุณทางด้านของการเงินด้วยค่ะนะ แต่ว่ามีนิดนึงนะคะต้องแต่มีมฤตยูกับเกตทับทำมุมฉากดาวการเงินนะคะคุณก็จะรู้สึกว่าแหมหาเงินมาได้นะแต่ภาระมันเยอะค่ะภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตที่เราไปใช้กลไกในชีวิตของเรานะคะหรือภาระที่คุณดูแลอยู่ค่ะช่วงนี้เองนะคะอาจจะมีเหตุปุ๊บปั๊บฉับพลันเสียเงินโดยไม่ได้คาดฝันไม่ได้ตั้งใจแต่เหมือนกับที่บอกมันเป็นเรื่องราวของชีวิตบางครั้งมันก็ต้องเสียค่ะแต่อย่างน้อยยังหาได้นะคะการเดินของดวงดาวแบบนี้เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ชาวมีนวางแผนการใช้เงินนิดหนึ่งจะดีที่สุดทีเดียวค่ะ เอาล่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักนะจ๊ะในเรื่องราวของความรักนะคะในช่องของเก๋เนี่ยมีคลิปเจาะลึกเรื่องรักนะคะแยกออกไปเป็นทุกๆราศีค่ะราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันแต่อันนี้นะคะจะเป็นภาพรวมความรักค่ะดูสิคะว่าภาพรวมความรักของชาวมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะให้ไพ่นะคะช่วยขยายออกมาค่ะ มีไพ่ Knight of Swords นะคะต้องระวังเรื่องอารมณ์แน่นอนนะคะจิตตกง่ายอารมณ์ร้อนนะคะหรือหลายท่านหลายคนเนี่ยสิบไม้มีความเครียดในเรื่องราวของชีวิตการงานบางครั้งใครมีคู่ระวังระวังจะไปลงกับคู่นะคะแล้วก็ด้วยอิทธิพลของดวงดาวนะคะมีทั้งเกตราหูอังคารเนี่ยทำมุมฉากนะคะกับมุมปัตตนิคู่ครองก็คือดาวพุธนะคะดังนั้นก็ต้องระวังการขัดแย้งกับคู่ได้ง่ายบางทีขัดแย้งกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องขัดแย้งกันเพราะเรื่องของคนอื่นนะคะบอกเสมอเลยบางทีเนี่ย เอาเรื่องของคนอื่นเข้ามาแล้วก็กลายมาเป็นพลังงานของความขัดแย้งกันได้นะคะสาเหตุอาจจะมาจากคนรอบข้างค่ะนะ แล้วก็ทีนี้สำหรับคนโสดนะคะเป็นยังไงบ้างคนโสดมีไพ่พลังงานห้าเหรียญและไพ่พลังงานเจ็ดถ้วยนะคะโอ้รู้สึกเหนื่อยค่ะเหงาเศร้าแล้วก็เครียดนะคะหลายคนรู้สึกว่าช่วงนี้ทำไมมีความเหงาเหงาเข้ามาลุกลามใจนะแต่ว่าจะหาคนที่ได้คนที่โดนก็ยังไม่มีถูกใจเข้ามาหรือมีเข้ามาก็เป็นลักษณะเหมือนอยากจะมาเลือกเราหรือเอาเราไปเป็นช้อยหรือเป็นตัวเลือกนะคะยังไม่ action อะไรมากมายค่ะหรือยังเป็นลักษณะว่าเข้ามาผิดที่ผิดเวลานะคะเช่นคนที่เข้ามาหาเราช่วงนี้อ้าวไปไปมามากลายเป็นคนมีคู่อยู่แล้วนะคะหรือโสดไม่จริงนะคะเป็นไปในลักษณะเป็นแบบนี้ได้ด้วยค่ะแต่ถามว่าถ้าช่วงจังหวะโชคชะตาที่ดีของชาวลัคนาราศีมีนในเรื่องราวของความรักนะคะขอให้เป็นช่วงเวลาของครึ่งเดือนหลังนะคะสำหรับคนโสดเพราะครึ่งเดือนแรกมันมีพลังงานของดวงดาวที่ยังเดินไม่ค่อยดีแต่คุณเองก็อาจจะยังเป็นที่เตะตาต้องใจถูกชะตากับคนไกลได้ด้วยนะคะต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะแต่เหมือนที่บอกนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวที่ต้องใช้เวลาในการพิจารณานิดนึงนะคะเพราะมันดูแล้วมันอาจจะเป็นลักทางเลือกเขาเลือกเรา เราตอนแรกเราจะไปเลือกเขาแต่ไปมามันจะเหมือนเขาจะมาเลือกเราแทนดังนั้นมันอาจจะยังจับต้องอะไรมากไม่ได้ในเดือนมีนาคมนี้ค่ะก็นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ